3 เหตุผลทำไมบอนสีถึงราคาสูง เหตุผลที่1นะคะ ฝ้ายสรุปให้สั้นๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าส่วนใหญ่บอนที่ราคาสูงมันจะหายาก แล้วไม่ค่อยมีนะคะ เป็นพวก rare item เหมือนว่ามันมีน้อยนะคะ มันมีน้อย มันไม่ค่อยมี มันไม่ได้มีอยู่ตามทั่วไปนะคะ เหตุผลข้อที่2 แม่ค้าพ่อค้าบางคนเขาไม่ได้ผ่าเองทั้งหมดนะคะ เขาก็ต้องไปรับมาจากคนที่เขาผ่าเอง และเขาไม่ได้ขายออนไลน์ ซึ่งมันก็ทำให้ราคาเนี่ยจะต้องสูงขึ้น ถูกต้องไหมคะ คนไปรับมา เขาได้มาแพงแล้ว เขาก็ต้องมาบวกเพื่อให้เขาได้กำไร มันก็เลยราคาสูงขึ้น ต่อไปเหตุผลที่3 ทำไม คนขายบอนสีที่เขาผ่าเองเขาต้องขายให้แพง มันก็เป็นเพราะว่าแม่พันธุ์นะคะที่ได้มาอาจจะมีราคา คือมันไม่ได้อาจจะ มันมีราคาสูง ถูกต้องไหมคะ แล้วมันก็หายาก คนที่เขาปลูกไว้สะสมไว้มันเป็น rare item มันเป็นสิ่งที่ มีน้อยมาก แล้วคนก็อยากได้กันเยอะ มันก็เลยราคา คือคนเขาก็ไม่อยากขาย ถูกต้องไหมคะ มันก็เลยราคา แพง เพราะว่ามันหายาก นะคะ แล้วตรงเนี้ยมันก็คือ 3 ปัจจัยหลักๆที่ทำให้บอนสีราคาแพง เดี๋ยวฝ้ายเสริมข้อ4ให้คือ คน บวกกับคนนะคะ มีความต้องการกันเยอะ เนื่องจากมันเป็นบอนสีที่สวยมีเอกลักษณ์ แล้วมันไม่ค่อยมีที่ไหน มันไม่ได้มีเกลื่อนอยู่ทั่วไป ถูกต้องไหมคะ มันมีน้อย มันก็เลยทำให้แพง ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็คือ 3 บวกข้อ4 หลักๆที่ทำให้ที่บอนสีราคาแพงค่ะ มันมีอยู่เท่านี้นะคะ ประมาณนี้ที่ฝ้ายสรุปได้ค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะมีข้ออื่นเสนอ ก็คอมเมนต์ในวิดีโอนี้มาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ